จากหนึ่งยูโร น้อยเอ่อเจ็ดสิบเก้าเหลือหนึ่งยูโรสิบเอ็ด ผลไม้
ได้ อยู่ในเมืองไทยมีขายบ่สาวน้ำฝนก็บ่รู้ค่ะได้นี่ลูกต้นกระบองเพชรค่ะ สาวน้ำฝนบ่เคยกินมาเบิ่งค่ะมันสิคือลูกแก้วมังกรบ่ กะเพรา
สวัสดีค่ะสุภูสุคนคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งมาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ วันเสาร์กะ เลาะหาซื้อของตามปกติเนาะค่ะ อยู่ในเยอรมันช่วงนี้กะราคาสินค้าก็ขึ้นค่ะค่าครองชีพต่างๆก็ขึ้นตามยุคตามสมัยเนาะค่ะผักผลไม้เพราะว่าเขาสิลดราคาเพราะว่าวัน อาทิตย์นี้เขาหยุดเนาะค่ะเขาปิดร้านค่ะวัน เสาร์ช่วงประมาณบ่ายสองกว่าๆนี่เขาสิเริ่มโละของ พวกผักสดผลไม้ค่ะสิบ่ให้มันเยอะมันก็เลยมีราคาถูกไปเบิ่งนำกันค่ะ ร้านนี้ของถูกค่ะ เบิ่งค่ะ จากหนึ่งยูโร น้อยเอ่อเจ็ดสิบเก้าเหลือหนึ่งยูโรสิบเอ็ด ผลไม้ ลูกกระบองเพชรเคยกินบ่คะ ป้ายแดงๆคือป้ายลดราคาลงมาแล้วค่ะ นี่สุดยอดเลย จากหน่วยละ สามยูโรสี่สิบเก้าเหลือ ยูโรห้าสิบเก้าค่ะ แตง
สาวน้ำฝนไปซื้อของมาแล้วค่ะ อ่า ได้ อยู่ในเมืองไทยมีขายบ่สาวน้ำฝนก็บ่รู้ค่ะได้นี่ ลูกต้นกระบองเพชรค่ะเป็นผลไม้ สาวน้ำฝนได้มาจากร้านที่สาวน้ำฝนไปซื้อผลไม้ค่ะไปซื้อวันเสาร์ยามมื้อแลงนี่ราคาถูกค่ะของลดราคาเพราะว่าวันอาทิตย์เพิ่นปิดร้านเพิ่นสิ ฟ้าวโละพวกผักผลผลไม้ให้มันหมดเนาะค่ะ บ่เคยกิน อักซวีอิสมัน
Keine Ahnung, ich kenne das nicht.
สาวน้ำฝนบ่เคยกินมาเบิ่งค่ะมันสิคือลูกแก้วมังกรบ่ อ่า เดี๋ยวสาวน้ำฝนกินให้เบิ่งค่ะได้อันนี้มา ได้มันเทศค่ะ น่าจะเป็นมันญี่ปุ่นเนาะค่ะ หน่วยใหญ่ ลูกใหญ่หน่วยใหญ่พะนะลูกใหญ่สาวน้ำฝนสิมาลองเฮ็ดมันหนึบเบิ่งค่ะ แล้วอาหารเย็นมื้อนี้ ต้นอ่า ใบอันโหระพาฝรั่งซื้อมาแต่อาทิตย์ก่อนมันสิตายหมดแล้ว <laughs> สิมาผัดกะเพราใส่นี่ล่ะค่ะ ใส่ใบโหระพาฝรั่งแทนใบกะเพรา อาหารเย็นมื้อนี้ค่ะ แล้วก็สิมาพาทุกคนเฮ็ดมันหนึบค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่า การเฮ็ดมันหนึบสาวน้ำฝนเฮ็ดแบบทางลัด เอาไปล้างค่ะ เครื่องเฮ็ดกาแฟ สาวน้ำฝนจะเอาไปล้างแล้วปอกกินให้เบิ่ง แพงอยู่เด้ค่ะ มันเทศในอ่าเยอรมัน กิโลหนึ่งสามยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ สาวน้ำฝนได้มากิโลกว่านิดๆอ่าสามยูโรแปดสิบเซนต์ค่ะ สองหน่วยใหญ่ๆนี่สองลูกใหญ่ๆนี่มาเบิ่งอัน ลูกแก้วมังกร ลูกแก้วมังกร ลูกอัน กระบองเพชรค่ะ กินบ่เป็นเคยกินนี่ครั้งแรกค่ะ บ่รู้ว่าเขาปอกเปลือกบ่ปอกออกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสิบ่ค่อยมาขายประจำ โดนโดนเพิ่นเอามาขายเทื่อหนึ่งค่ะ สาวน้ำฝนก็เลย อยากลองกินเบิ่ง อืม สิออกรสหวานจืดๆค่ะ มีเม็ดข้างในพร้อม เม็ดแข็งแข็ง จุดดำๆน่ะเป็นเม็ดมันค่ะ แข็งแข็ง โอ้ย ซื้อเทื่อเดียวบ่ซื้ออีกค่ะ อืม บ่ผ่านค่ะ เม็ดข้างในมันแข็งแข็ง บ่ผ่าน อันดับแรก ปอกเปลือกเนาะค่ะ สอง สองลูก สองลูกใหญ่เติบ มาลองเบิ่งค่ะ การเฮ็ดอัน มันหนึบ สิประสบความสำเร็จบ่ สาวน้ำฝนสิเฮ็ดแบบบ่ง้อแดดนะเด้อค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ มันหนึบแบบไม่ง้อแดด ของสาวน้ำฝนนี่มันสิประสบความสำเร็จ สิได้กินหรือได้ถิ้มค่ะ กินคือเก่าล่ะค่ะ แม่นมันบ่หนึบก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันสิประสบผลสำเร็จบ่ มันสิเป็นมันหนึบหรือว่ามันเชื่อมซื่อๆ ล้างน้ำสะอาดแล้วมาหั่นกันค่ะ แล้วสาวน้ำฝนสิเอานี่ค่ะ แช่น้ำเกลือไว้จักห้านาทีค่ะ เหยาะเกลือลงไป ล้างยางล้างหยังมันออกเนาะค่ะ แช่น้ำเกลือ ในระหว่างที่ เฮ็ดมันหนึบเชื่อม สาวน้ำฝนสิเฮ็ดกับข้าวไปนำ มื้อนี้สิเฮ็ดผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราที่ใส่อั่น ใบโหระพาฝรั่ง ใส่หอมหัวใหญ่นำค่ะ สูตรสาวน้ำฝน มาหั่นหอมหัวใหญ่เนาะ ในขณะที่รอนี่ค่ะ รอแช่มัน เทศ แช่น้ำเกลือมันเทศไว้จักห้านาทีก่อนค่ะ ผัดกะเพราสาวน้ำฝน <coughs> บ่แม่นสูตรดั้งเดิมเด้อค่ะ <laughs> สูตรดัดแปลงสูตรประยุกต์ สำหรับผู้ใดอยู่อั่น ต่างแดนเนาะค่ะ บ่มีใบกะเพรา ถั่วฝักยาวก็บ่มี สาวน้ำฝนก็สิใส่ หัวหอมใหญ่ กับใบอั่น โหระพาฝรั่งค่ะ โหระพาฝรั่งสาวน้ำฝนซื้อมา ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะซื้อมาเป็นต้นพอดีเพิ่นลดราคาก็เลยซื้อมาค่ะ มันสิตายแล้วรดน้ำไว้อยู่ก็บ่อยู่ค่ะ อ่อนไหวค่ะต้นอันนี้โหระพาฝรั่ง พอได้กินเนาะค่ะนี่ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะเครื่องปรุง เฮ็ดให้แฟนกินนำสาวน้ำฝนใส่พริก ห้าเม็ดค่ะห้าเม็ดก็ถือว่าเผ็ดอยู่เดะค่ะ ใส่กระเทียมสามกีบ มันที่เราแช่น้ำเกลือไว้ห้านาทีลงไปค่ะ เติมน้ำพอท่วมค่ะ บ่ต้องเติมเยอะเติมพอท่วมมัน ถ้ารู้สึกว่ามันท่วม ปริ่มๆส่ำนี้ก็พอแล้วค่ะ น้ำตาลทรายสามร้อยกรัมค่ะมันประมาณกิโล กิโลหนึ่งขีด เหยาะเกลือตัดหวานน้อยหนึ่งค่ะ เราสิเชื่อมมันไป ครึ่งชั่วโมงค่ะสามสิบนาที เดี๋ยวสาวน้ำฝนสิผัดกะเพราอีกเตาข้างหนึ่งค่ะ บ่ได้เดะค่ะแฟนสาวน้ำฝน หมูสับมันออกจากเครื่องสิเป็นเส้นๆถ้ามาเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นกินนี่ สิไปเฮ็ดเลยบ่ได้เดะค่ะต้องเอา มือขยุมๆให้มันเซาเป็นอันเส้นค่ะเพิ่นว่ามันคือหนอนว่าซั้นโอ้ พริกกับกระเทียมสาวน้ำฝนขออนุญาต สับเด้อค่ะบ่แม่นหยังดอกคร้านล้างครก <laughs> ขี้คร้านเนาะ สาวน้ำฝนใส่น้ำมันมะกอกค่ะช่วงนี้น้ำมันมะกอกแพงแพงเด้อค่ะเพราะว่ามะกอกมัน ให้ผลผลิตบ่หลายค่ะ มันเชื่อมเรานี่ ให้เวลาเดือดขึ้นมาตักฟองออกเด้อค่ะนี่ มันมันค่อยสิได้สีสวยค่ะ นี่เป็นฟองฟดขึ้นมานี่ตักออกเลยค่ะ ขณะเดียวกันเห็นบ่ค่ะสาวน้ำฝนก็สิ ผัดอันนี้เลยค่ะ ผัดกะเพราไปนำเลย ผัดกะเพราเข้ากันค่ะ น้ำมันมันร้อนเนาะค่ะ เอาเนื้อลงเลยค่ะ กระทะร้อนแล้ว สาวน้ำฝนใส่หอมไปเลยค่ะ เพราะว่าแฟนสาวน้ำฝนมักผักนิ่มๆเนาะค่ะ ให้หอมมันสุก หมูสับเริ่มสุกแล้ว ปรุงรสก็บ่มีหยังดอกเนาะค่ะ เพิ่มความนัวด้วย น้ำมันหอย ความเค็มด้วยฝาเขียว น้ำตาลจักนิดนึงบ่ต้องเยอะค่ะ ตัดรส ตบท้ายด้วย โหระพาฝรั่ง กะเพรา <laughs> กะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ ปิดไฟแล้วก็เอาขึ้นเนาะค่ะ เตาร้อนแล้วค่ะ อบทั้งตะแกรงนี่ได้บ่ สองชั่วโมง
หลังจากอบไปผ่านไปได้สองชั่วโมง สาวน้ำฝนเอาขึ้นมาเชื่อมด้วยน้ำเชื่อมเก่าอีกรอบหนึ่งค่ะ เฮ็ดช่องว่างในกระทะค่อยๆตักน้ำเชื่อมมาราดค่ะ ให้สีมันสวยให้มันเงาเนาะค่ะ เคี่ยวไปค่ะจนน้ำเชื่อมเริ่มแห้งค่ะก็พอค่ะ พอแล้วค่ะ น้ำเชื่อมเริ่มงวดแล้วสาวน้ำฝนสิเอาออกผึ่งไว้หนึ่งคืนค่ะ มื้ออื่นเช้ามาอบกันต่ออีกมาเบิ่งกันค่ะว่าผลสิเป็นจั่งใด สิประสบความสำเร็จบ่
เช้าอีกมื้อหนึ่งสาวน้ำฝนสิอบต่อค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มอุณหภูมิก่อนเด้อค่ะ เป็นร้อยเนาะค่ะ
มาเบิ่งกันค่ะ สิได้ผลบ่ เดี๋ยว พาลูกชายหล้าไปย่างแล้วก็มาเบิ่งกันค่ะว่า มันหนึบสิเป็นมันหนึบให้สาวน้ำฝนบ่ เพิ่งตื่นมาเลยค่ะมื้อนี้สิพาลูกชายหล้าไปย่าง Sit, sit here. Sit, here. Here. Sit.
ประมาณ สามชั่วโมงสี่สิบสี่นาทีค่ะ สาวน้ำฝนว่าพอแล้วเพราะว่าชิ้นมันน้อยอบไปกว่านี้มันสิแห้ง โอ้ได้อยู่เด้ค่ะหนึบอยู่เด้ปล่อยให้เย็นเดี๋ยวสาวน้ำฝนมาชิมให้เบิ่ง
มันหนึบสาวน้ำฝนค่ะอบมาตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้ สิบโมงห้าสิบเอ็ดอบต่ออีกตั้งแต่เมื่อวานนี้ อีกสามชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ ปกติเพิ่นสิใส่เพชรเป็นหัวมันสิแซ่บกว่านี้มันสิได้ ความ หนึบกว่านี้เนาะค่ะแต่ว่ามันมีแต่หัวใหญ่ๆอยู่นี่สาวน้ำฝนเลยมาหั่นค่ะได้อยู่เด้อค่ะความหนึบ อืมอืม หนึบค่ะ แซ่บ อืม ใช่ค่ะใช่ กับกาแฟยามมื้อเช้า หั่นชิ้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยชิ้นใดมันน้อยมันก็สิแห้งไปเนาะค่ะ อืม หนึบค่ะแซ่บ ผู้ใดมักคลิปสาวน้ำฝนก็ กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ค่ะสิได้มาพบมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ